สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องเออฟินเทคผสม เอ ไอ ที่แบบล้ำมากๆ มาคุยกัน Klarna นะครับ บริษัทฟินเทคที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อกัน เขาเปิดตัวสายด่วนรับฟังความเห็นลูกค้า แต่ที่ไม่ธรรมดาเลยคือเออปลายสายเป็น เอ ไอ ที่โคลนเสียงแล้วก็บุคลิกของ ซี อี โอ เขาเลย คุณ Sebastian Siemiatkowski เราอ้างอิงข้อมูลมาจากบทความใน The Verge นะครับ จะมาดูกันว่า เอ๊ะ แนวคิดนี้มันเป็นยังไงกันแน่
อืม เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่แบบ เอ ไอ ตอบคำถามทั่วไปนะคะ แต่นี่คือการสร้างตัวตนดิจิทัลของ ซี อี โอ ขึ้นมาเพื่อคุยกับลูกค้าโดยตรงเลย ก็เหมือนเป็นก้าวต่อยอดนะ เพราะก่อนหน้านี้ ซี อี โอ ท่านนี้ก็เคยใช้ เอ ไอ ช่วยเรื่องรายงานผลประกอบการมาแล้ว แสดงว่า Klarna เขาก็จริงจังกับการเอา เอ ไอ มาใช้ในหลาย ๆ ส่วนเลยค่ะ
โห ใช้เสียงกับบุคลิก ซี อี โอ จริง ๆ เลยเหรอครับ ในบทความเขาลงรายละเอียดไหมครับว่า เอ ไอ ตัวนี้มันทำอะไรได้อีกนอกจากแค่เอ่อรับฟังปัญหา
ทำได้เยอะกว่านั้นค่ะ คือ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยถูกฝึกให้ตอบคำถามได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องวิสัยทัศน์ พันธกิจ หรือแม้แต่แบบเรื่องเล่าประวัติการก่อตั้งบริษัทเนี้ยค่ะ โดยใช้ข้อมูลประสบการณ์มุมมองจริง ๆ ของ ซี อี โอ ท่านนั้นเลย มันก็เลยทำให้การคุยมันมีมิติ มีความลึกกว่าแค่ถามตอบเรื่อง Product อะค่ะ เหมือนได้คุยกับคนที่เข้าใจบริษัทจริง ๆ
อือหือ ฟังดูเหมือนเป็นช่องทางให้ลูกค้าได้แบบ เข้าถึงความคิดผู้บริหารง่ายขึ้นเนอะ แล้วเบื้องหลังทางเทคนิคล่ะครับ พอลูกค้าคุยกับ เอ ไอ เสร็จปุ๊บเนี่ย ข้อมูลมันไปไหนต่อครับ
จุดนี้เป็นอะไรที่ Klarna เขาเน้นมากเลยค่ะ คือพอคุยเสร็จใช่ไหมคะ ระบบมันก็จะถอดเสียงออกมาเป็นข้อความก่อน แล้วก็ใช้เอ่อ แอล แอล เอ็ม หรือ Large Language Model อะค่ะ ก็คือ เอ ไอ ที่มันเก่งเรื่องภาษา มาช่วยสรุปประเด็นสำคัญสำคัญ แล้วข้อมูลสรุปเนี่ยก็จะถูกส่งเข้าแดชบอร์ดส่วนกลางเลย ให้ทีมผลิตภัณฑ์ ทีมวิศวกรเอาไปดูต่อได้ทันที
อ๋อ แสดงว่ากระบวนการรับ feedback นี่มันเร็วขึ้นเยอะเลยสิครับ
Klarna เขาเคลมว่าเร็วมากนะคะ ถึงขั้นที่ว่าแบบข้อเสนอแนะที่ได้วันเนี้ยอาจจะถูกเอาไปปรับปรุงในผลิตภัณฑ์ได้ภายในวันรุ่งขึ้นเลย
โห จริงเหรอครับ วันรุ่งขึ้นเลยเหรอ
ค่ะ ถ้าทำได้จริงตามที่เขาว่านะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องการรับฟังและพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปเลย แต่อืมก็อาจจะมีคำถามตามมาได้เหมือนกันว่า ความเร็วขนาดนั้นมันจะทำให้มองข้ามอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า
นั่นสิครับ ก็น่าคิดเหมือนกันแล้ว แล้วมีใครได้ลองโทรไปคุยจริง ๆ บ้างไหมครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
มีค่ะ นักข่าวของ The Verge เขาลองโทรไปทดสอบดู เขาพบว่า เอ ไอ เนี่ยเก่งมากเรื่องการคุมบทสนทนาให้อยู่ในเรื่อง Klarna คือถึงแม้จะลองถามอะไรนอกเรื่องไปบ้าง อย่างถามว่าเคยคุยกับ เอ ไอ Darth Vader ใน Fortnite ไหมอะไรแบบนี้ เอ ไอ ก็จะแบบพยายามหาทางวนกลับมาถามเรื่องความคิดเห็นเกี่ยวกับ Klarna อยู่ดีนะคะ
อ๋อ แสดงว่าเป้าหมายชัดเจนเลยว่าจะเก็บข้อมูลเป็นหลัก
ใช่ค่ะ ชัดเจนมากว่าเน้นรวบรวมข้อมูลจริง ๆ ไม่ได้ทำมาเป็นเพื่อนคุยเล่น ใครอยากลองก็มีเบอร์ให้นะคะสำหรับที่อเมริกาก็ plus one four two four six six seven five three eight five zeroส่วนสวีเดน plus four six eight five two five one two five nine ค่ะ
การที่ เอ ไอ มันมุ่งมั่นจะเก็บข้อมูลอย่างเดียวนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันต่างจาก เอ ไอ Chatbot ทั่วไปที่เราอาจจะเคยเล่นด้วย
ใช่ค่ะ มันสะท้อนเทรนด์ที่น่าสนใจที่บริษัทเทคโนโลยีกำลังลองใช้ เอ ไอ ในรูปแบบใหม่ ๆ มากขึ้น เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าที่มันเฉพาะเจาะจงขึ้น อย่างก่อนหน้านี้ OpenAI ก็เคยมีสายด่วนให้คนโทรคุยกับ เอ ไอ เหมือนกันเนอะ แต่ของ Klarna นี่เขาเน้นใช้ตัวตน ซี อี โอ มาเป็นจุดขาย อาจจะสร้างความรู้สึกใกล้ชิด หรือน่าเชื่อถือมากขึ้น ซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อแบรนด์ในแบบที่ต่างออกไปค่ะ
ครับ สรุปก็คือ Klarna กำลังทดลองใช้ เอ ไอ Clone ซี อี โอ เป็นเครื่องมือใหม่เลย ในการรับฟังเสียงลูกค้า โดยเน้นที่ความเร็วในการเอาข้อมูลไปพัฒนาต่อจริง ๆ ก็เป็นการทดลองที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า อนาคตเนี่ยการใช้ เอ ไอ จำลองบุคลิกคนสำคัญในองค์กร มาคุยกับคนนอกแบบนี้ มันจะกลายเป็นเรื่องปกติไหม แล้วมันจะเปลี่ยนความคาดหวังหรือความรู้สึกที่ลูกค้ามีต่อแบรนด์ไปแค่ไหน จุดสมดุลระหว่างประสิทธิภาพของเทคโนโลยี กับความเป็นมนุษย์มันอยู่ตรงไหน อันนี้คือเรื่องที่น่าจะต้องติดตามดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ